สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณแยก ณ ระนองนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสะพานเลี้ยวนะครับ จาก ถนน พระราม 3นะครับ แนวเส้นทางรัชดานะครับ เลี้ยวไปถนน สุนทรโกษา ก็รับปากไว้นะครับว่าจะ ขึ้นไป ถ่ายบรรยากาศด้านบนนะครับ เมื่อเขาเปิด ให้ใช้นะครับ ตอนนี้เขามีการเปิดใช้ชั่วคราวนะครับ ตั้งแต่เวลาตี 5ไปจนถึง 5 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดลองโดยการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ จากช่วงหน้าโรงเรียนนนทรีย์เลยมาสักหน่อยหนึ่งใกล้ๆกับ ตลาดปีนังนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับ สังเกตว่ารถว่างไปเยอะเลยนะครับ ปกติติดตลอดทั้งวัน ลอดใต้ทางด่วน เดี๋ยวจะลองขึ้นไปใช้นะครับ สะพานเลี้ยว ไปลงถนนสุนทรโกษา ก็สังเกตนะครับมอเตอร์ไซค์คันนี้เขาก็งงครับ เมื่อก่อนเขาเลี้ยวได้ไงนะครับเขาก็นั่น นะครับเขาไม่รู้ว่าเปิดสะพานไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยสะพานเปิดไปแล้วนะครับ ระยะทางก็600 เมตรนะ ตอนนี้เขาเปิดเป็นการชั่วคราวนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ยังไม่เปิดแบบถาวรนะครับ ที่ผมวิ่งมาเนี่ยรู้สึกว่า ช่วงถนนพระราม 3ที่จะมาทางแถวๆ ณ ระนองเลยนะครับ โล่งไปเยอะเลยนะครับ เมื่อเปิดสะพานเลี้ยวแห่งใหม่นี้นะครับ ก็ถนนก็โล่งขึ้นมาเลย ด้านบนก็เป็นแบบ2ช่องจราจรนะ แต่ว่าเป็นแบบวิ่งไปอย่างเดียวนะครับ จากพระราม 3ก็คือวิ่งไปที่ถนนสุนทรโกษานะครับ โดยข้ามแยก ณ ระนองไป เป็นลักษณะหักเลี้ยวนะครับ เลี้ยวขวา อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เขาทำใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็มี ไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่า ด้านข้างอะไรบางครั้งอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ข้างหน้าก็เป็นแยกตรงไปก็เข้าถนนอาจณรงค์ด้านซ้ายไปถนนพระราม 4ด้านขวาไปท่าเรือคลองเตย อันนี้ก็สะดวกสบายขึ้นมากเลยนะครับสะพานนี้เปิดขึ้นมา เดี๋ยวผมไปต่อที่ เรือนะครับ วันนี้ก็มีเรือเปิดใหม่นะ My Smart Ferry ที่สาทรเลย ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ